รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย บัตรเดบิตกสิกรไทย7 Perks แต่รูดกดช็อปได้ทุกที่จากธนาคารกสิกรไทย บางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติกแอร์ไลน์
สาวแอลลี่โกดิงปล่อยอัลบั้มใหม่ตอกย้ำความเป็น pop star ระดับโลกค่ะตืสเตรียมโดดกับดิมิทรีเวกัส and Like Mike ดีเจอันดับหนึ่งของโลกในงาน Waterzonic ฟังความคิดเห็นของเหล่าดารากับหัวข้อ ถ้าพูดถึงยิปซีนึกถึงอะไร พบกับการรวมตัวของพระเอกในเครื่องแบบ ติ่งละครฟินหนักมาก ปิดท้ายกับ My Big Fat Greek Wedding บ้านหันสาววิวาห์อลเวง ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเรื่องดาว Now Society
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโจสารโรจน์ศักดิ์อุดมขจร
และโดนัทณัฐยาแซลิม
อยู่กับพวกเราสองคนในรายการเรื่องของดาว Now Society
เรื่องของดาว Now Society ทุกค่ำคืนแบบนี้นะคะ กับความบันเทิงที่อัดแน่นไปด้วยความแซ่บแบบจัดเต็ม
ของเราดาราในวงการครับทั้งไทยและเทศแบบนี้เป็นประจำทุกค่ำคืน4 ทุ่มครับ
แต่ตอนนี้นะคะอย่ารอช้าดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เราไปเริ่มต้นอัปเดตความบันเทิงแรกกันเลย
ไปเลยครับ
งานนี้ครับต้องขอเอาใจขาตืดกันบ้างนะครับ เมื่อ Dimitri Vegas and Like Mike ครับดีเจอันดับหนึ่งของโลกปีล่าสุด โดยการจัดอันดับของ DJ Max 2015 ครับ พร้อมมาระเบิดความมันที่เมืองไทยกันแล้วในวันเสาร์นี้ กับงาน Water Sonic The Ultimate Experience of Water Festival ครับ ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าแสงสีเสียงสุดอลังการและสายน้ำสุดมัน พร้อมกับดีเจระดับโลกอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็น WW ครับ Rehab แดนิกครับ พบกันเสาร์นี้ที่ SCG Stadium เมืองทองธานี รับรองเลยว่าโดดกันขาไม่ติดพื้นอย่างแน่นอนครับ